เกิดมาเราก็เคยเห็นนี่แหละครับพญานาคบ่ทันโตเต็มที่พญานาคฝึกหัดหงอนบ่ทันได้โป่งคันแม่นทาสีขาวเบิ่งจังได๋ก็ว่าแม่นเห็ดละโงกสาธุอย่าบาปเด้อเปิดคลิปก็บาปล่ะอดีตวัดร้างที่เคยบูรณะเป็นวัดลับๆที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็ถือว่าเป็นวัดลับๆที่อยู่ห่างไกลบ้านยางหลวงตำบลกุดกิดอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูวัดที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่คูณลืมตาผู้ใดไม่เคยเห็นก็ให้มาดูและก็พากันมาขอพรปู่ดำบังบดกับย่านวลจันทร์วัดเก่าแก่ที่เกิดขึ้นมาใหม่เด้อท่านชื่อว่าวัดป่าธรรมวิเวกมีฮอดคนถือเลขถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งติดต่อกันตั้งสองคนขนาดขอพรออนไลน์ได้นี่สาธุเด้อปู่เอ้ยไอ้หยองสัญญารอบนี้สิบ่ทวงเอียงทั้งสิ้นขอให้ถืกนำเขาแน่เด้อจะได้หายจนถึงอยากสิทวงไอ้หยองก็สิทนแต่ว่าผู้ใดเป็นคนปั้นเต้านาคน้อยนี่เนาะคือตะนะหักแถวะมาขอพรปู่พญานาคเจ็ดเศียรกับองค์ปู่ดำแสนสิริจันทานาคราชประติมากรรมใหญ่จนตะต้องห้องป้าดเสียบตีนเด้แดดกะฮ้อนแหงมาขอพรกับหลวงพ่อทองกาวพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างไว้กลางป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งมาให้อาหารปลากลางตะเวนสาดแสงให้แล้วก็คือในใจมื้อนี้มื้อแลงแกงปลานิ่นเสแลงสะบอบาปซ้ำกูปู่พญานาคเกี้ยวคู่โขดล่วงง่วงอ้วงข่วงอยู่สองข้างทางเดินส่วนนี้ก็เด่นสะดุดตาเกินนั่นก็คือพระพุทธเจ้าเจดีย์ห้าพระองค์คอยละเว้าปีนเผาเดินทางจากเมืองหนองบัวลำพูไม่เคยยากขับรถมาแป๊บเดียวไม่ฮอดพอชั่วโมงแต่ขอถามคำเดียวครับยักษ์ที่ยืนเฝ้านี่เพิ่นยืนเข้ากะอยู่ถึงกี่โมงหรือว่าเพิ่นควบกะแม่นบ่ยืนจนแขนเขียวแขนแหล่หมดแล้วอย่าเครียดให้กันเด้อปู่ยักษ์แขนดำสายมูต้องมาตามวัดลับๆสายปฏิบัติธรรมจากวัดเก่าแก่ร้างถูกบูรณะสร้างโดยพระอภินันท์สุจิตโตเป็นแหล่งสักการะศรัทธาธรรมไอ้ยองก็ถือว่าให้เป็นวัดเกิดใหม่ที่ถือว่าเข้าถึงได้ทุกคนควรมาตำส่วนไผที่อยากจะร่วมบุญนำก็ลองให้บุญกรรมที่พวกขึ้นสร้างมานำทางเจ้ามาให้ถือบัตรก็พอเก่งจริงอย่าเปิดซีรีหนทางถือว่าดีลาดยางฮอดกำแพงวัดมับแต่ก็เลี้ยวตามป้ายเด้อครับเพราะว่าข้างทางมีแต่ป่าอ้อยและป่ามันบรรยากาศวัดเงียบสงบมีแต่เสียงธรรมชาติและก็เสียงจักจั่นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างให้เป็นแดนมหัศจรรย์บุญรังสรรค์จากการทานท่านอีหยังฮู้บ่ครับนั่นคือบุญบารมีท่านจากยายทองพ่อตาเคนอยากมีกรรมมีเวรเพิ่นก็เลยประเคนที่เจ้าของให้ไปเป็นเดินวัดนี่ล่ะเป็นหนึ่งหม่องที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แท้ธาตุเพิ่นตั้งอยู่แก่แด้ถือว่าเป็นเจ้าของที่แท้ๆศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้ออีแม่ที่พวกท่านควรมาจัดไอ้หยองมาฮอดปุ๊บสิ่งแรกที่ไอ้หยองย่างเข้าไปตั้งแต่มาฮอดวัดกราบลงไปแล้วก็เว้าออกมาดังๆเสียงดังฟังชัดขอแคนๆเด้อปู่ย่าอันที่ท่วงมาก่อนหน้านี้ก็ขอไปหารบาปกับ เอฟ ซี พุ่นเด้อสาธุ